Welcome back to the channel Toyota Corolla Cross รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แบบเจาะลึกครบทุกมุมในแบบที่ดูจบคลิปเดียวก็เข้าใจรถคันนี้ได้อย่างแท้จริง Corolla Cross ถือเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ปรับปรุงและพัฒนาในหอลายจุดเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ดีไซน์ความสะดวกสบายเทคโนโลยีไปจนถึงความปลอดภัยทำให้รถคันนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัว หรือรถคันเดียวที่ใช้งานได้รอบด้าน ตั้งแต่แรกเห็นจะสัมผัสได้ถึงภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัย แข็งแรงและมีความพรีเมียมมากขึ้นเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวแต่ไม่ดุดันจนเกินไป ทำให้เหมาะกับผู้ใช้หลากหลายวัย กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้มีความคมชัดส่องสว่างได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืน ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และเพิ่มความปลอดภัย ลักษณะด้านข้างของตัวรถดูสมส่วน ความสูงจากพื้นกำลังดีทำให้การขึ้นลงรถสะดวกเหมาะทั้งสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูทันสมัยและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายรถดูเรียบหรูไฟท้ายเลดให้แสงสว่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางคืน และทำให้รถดูมีระดับมากขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกที่ได้รับคือความกว้างขวางและโปร่งสบาย วัสดุภายในถูกเลือกใช้ให้เหมาะกับการใช้งานจริง มีความทนทานแต่ยังคงให้สัมผัสที่ดูดีและน่าใช้งาน เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะขับระยะสั้นในเมืองหรือเดินทางไกลก็ไม่รู้สึกเมื่อยล้า เบาะแถวหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ทำให้ Corolla Cross เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวอย่างแท้จริง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้ดูทันสมัย ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนหน้าจอแสดงผลข้อมูลและระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้งานระบบนำทาง ฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ได้อย่างสะดวก ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย แม้ในขณะขับขี่ระบบเสียงให้คุณภาพที่ดีเหมาะสำหรับการฟังเพลงหรือความบันเทิงระหว่างการเดินทาง ในเรื่องของความสะดวกสบาย Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ระบบปรับอากาศทำงานได้ดีกระจายความเย็นได้ทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ช่องเก็บของมีมาให้หอลายจุดไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง ช่องเก็บของข้างประตูหรือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถ ซึ่งมีขนาดใหญ่พอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน พื้นที่ด้านท้ายสามารถปรับพับเบาะเพื่อเพิ่มความจุได้ ทำให้รถคันนี้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง ในด้านการขับขี่ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกนุ่มนวลขับง่ายและเป็นมิตรกับผู้ใช้ทุกระดับเครื่องยนต์ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล อัตราเร่งมาแบบต่อเนื่องไม่กระชากแต่ตอบสนองได้ดีเมื่อจำเป็นต้องเร่งแซง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้เหมาะกับสภาพถนนในประเทศไทย ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดี ทำให้การขับขี่มีความสบายแม้จะต้องเจอกับถนนที่ไม่เรียบหรือการจราจรที่หนาแน่น พวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำน้ำหนักกำลังดีขับง่ายทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง ทำให้การเลี้ยวหรือการจอดรถในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย ระบบเบรกให้ความมั่นใจสามารถหยุดรถได้อย่างมั่นคงระบบช่วยเหลือการขับขี่ถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับในระหว่างการเดินทางไกล ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานของ Toyota ที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับและผู้โดยสาร ทำให้ทุกการเดินทางมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับค่าใช้จ่ายและความคุ้มค่า Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ในระยะยาว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่สูง อะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการของโตโยต้ามีครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้สามารถดูแลรถได้อย่างสบายใจ ความประหยัดในการใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความนิยม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทุกวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากเกินไป โดยรวมแล้ว Toyota Corolla